ข้อสอบปลย M สิบหก A สี่ จำนวน สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง ที่จานปรับทางระยะของปลย M สิบหก A สี่ สามารถเลื่อนระยะได้เท่าไรถึงเท่าไร ตอบ สามร้อยถึงหกร้อย เมตร ข้อ สอง กระสุนที่ใช้กับปลย M สิบหก A สี่ มีขนาดเท่าไร ตอบ ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ข้อ สาม กระสุนที่สหรัฐผลิตที่ใช้กับปลย M สิบหก A สี่ คือ ตอบ M แปดร้อยห้าสิบห้า ข้อ สี่ ปลย M สิบหก A สี่ มีเกลียวภายในลำกล้อง หก เกลียว เวียนขวา สอง รอบยาวกี่นิ้ว ตอบ สิบสี่ นิ้ว ข้อ ห้า ปลอกลดแสงของปลย M สิบหก A สี่ ด้านล่างจะทึบและมีกรวยดักแก๊ส มีความมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบ เพื่อลดอาการสะบัดและช่วยกดปากลำกล้องขณะทำการยิง ข้อ หก การปรับศูนย์หลังทางทิศปลย M สิบหก A สี่ จำนวน หนึ่ง คลิกในระยะ ยี่สิบห้า เมตร หรือในสนาม หนึ่งพัน นิ้ว จะเปลี่ยนตำบลกระสุนถูกไปเท่าไร ตอบ ศูนย์จุดสามสาม เซนติเมตร ข้อ เจ็ด ระยะยิงไกลสุดของปลย M สิบหก A สี่ ข้อใดถูก ตอบ สามพันหกร้อย เมตร ข้อ แปด ก่อนทำการยิงปรับศูนย์รบของปลย M สิบหก A สี่ ในสนาม หนึ่งพัน นิ้ว จะต้องตั้งจานปรับทางระยะเท่าใด ตอบ หกทับสาม บวก สอง คลิก ข้อ เก้า ปลย M สิบหก A สี่ มีขนาดกว้างปากลำกล้องเท่าใด ตอบ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ข้อ สิบ ศูนย์รบของปลย M สิบหก A สี่ คือระยะ